สวัสดีนะครับ เอฟ ซี พจน์ คนยโสนะครับ เอฟ ซี ร้านวินิออโต้ซาวด์ นะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับพฤษภาคมนะครับ กับบรรยากาศนะครับ เงียบเหงานะครับ เงียบเหงาแน่นอนนะครับโควิดนะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็ตลาดเราก็จะเงียบลงนะครับ ก็ ร้านวินิออโต้ซาวด์นะครับ ใช้บริการขนส่งอย่างเดียวนะครับ งดการสัมผัส การใกล้ชิดนะครับ ลูกค้าสั่งสินค้านะครับ ส่งขนส่งอย่างเดียวนะครับ ก็ลูกค้าสะดวกนะครับ โอนเงินนะครับ ทางออนไลน์นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าโอนเงินสั่งจองนะครับ สบายใจได้นะครับ ได้รับสินค้าแน่นอนนะครับ วันนี้ นะครับเรามา ชมการทำงานนะครับ กว่าจะได้นะครับ ตู้แต่ละใบนะครับ ว่าทางร้านของเรานะครับพิถีพิถันขนาดไหนนะครับ อ่านะครับ การซับเสียงนะครับ คุณภาพเสียงของ เบสนะครับ รับประกันคุณภาพเสียงแน่นอนนะครับ ว่าเบสของเราแน่นแน่นอนนะครับ นี่คืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ใช้นะครับ รับประกันคุณภาพเสียงนะครับหนึบหนึบแน่นแน่นอนนะครับ นี่อุปกรณ์ชิ้นยางนะครับ ซีลทุกจุดนะครับ กันลมรั่วเลยนะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดี นะทำไมถึงทำขนาดนี้นะครับ ก็ สอบถามได้หลังไมค์นะครับ ว่ามันมีผลต่อเสียงมากมายขนาดไหน นะครับ สอบถามพูดคุยกับช่างวินิตได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง นะครับลำไมค์เราต้องทำถึงขนาดนี้ นะครับมีผลต่อเสียงแน่นอนนะครับ แม้แต่รูนิดเดียวนะครับ เราใช้งานคุณภาพจริง ๆนะครับ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี วินิตออโต้ซาวด์ เอฟ ซี พจน์ คนยโสนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้รับสินค้าแน่นอนนะครับ จัดส่งนะครับ บริษัทนิ่มซี่เสียงเอ็กเพรสนะครับ สินค้ารับหน้าบ้านนะครับ มาตรฐานคุณภาพจากทางร้านวินิตออโต้ซาวด์นะครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไป ขั้นตอนที่สองนะครับ ในการประกอบตู้นะครับ อ่าตู้ของ บี วี นะครับ บี วี ชุดนี้ หนึ่งหกเก้า นะครับ ก็จะใช้ดอกของโอบอ้อมนะครับ ชุดหนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่นหกเก้านะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยนะครับ จะใช้ดอกของ โอบอ้อมนะครับ สิบห้านิ้วโอบอ้อมนะครับ อ่านี่ เราประกอบดอกนะครับชุดนี้นะครับก็ จะเป็นดอกของ เอ็น พี อี นะครับชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ใช้ดอกของซับของ เอ็น พี อี นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าจะเอาสเปคไหนนะครับ ยึดน็อตอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสกรูน็อตของเรานะครับเป็นน็อต นะครับน็อตอย่างหนาอย่างอย่างดีเลยนะครับ นะครับน็อตอย่างแน่นหนานะครับไม่ต้องกลัวลำโพงคลายเลยนะครับ อ่าสองนิ้วนะครับ เข้าไปลึกมากเลยนะครับ อ่าใช้น็อตอย่างดีนะครับ เกลียวปล่อยนะครับตัวใหญ่เลยนะครับเบอร์สิบนะครับ ใช้ ตัวทีเบอร์แปดไขนะครับ น็อตยิงหลังคานะครับยิงกระเบื้องยิงเมทัลชีตเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวถอยนะครับ มีแหวนยางด้วยนะครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับในการ เปิดอัดได้แรงๆนะครับไม่ต้องกลัวน็อตคลายน็อตถอยนะครับหรือจะไปเปลี่ยนดอกลำโพงในอนาคต ก็ใช้งานได้โดยง่ายนะครับ ฝานะครับ อ่าขั้นตอนต่อมานะครับการปิดฝานะครับ ฝาเราก็ยังซีลกาวให้ด้วยนะครับซีลยางให้ด้วยนะครับฝานะครับ ทากาวนะครับซีลยางกันลมรั่วนะครับทุกขั้นตอนนะครับเพจหลุมหลบฝนนะครับ รองเพจนะครับเราใช้ยางซีลทั้งหมดนะครับกันรั่วนะครับ เพื่อจะได้ให้คุณภาพเสียงที่แน่นหนักแน่นนะครับไม่ ไม่รั่วนะครับไม่มีเสียง รบกวนนะครับไม่มีเสียงรั่วออกมาได้เลยนะครับ นี่คือคุณภาพงานของทางร้านวิดีโอโต้ซาวนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วย สนับสนุนนะครับทีมงานวิดีโอโต้ซาวของเรานะครับเพื่อจะได้พัฒนาคุณภาพนะครับอย่างไม่หยุดยั้งนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี พจน์ คนยโสนะครับ เอฟ ซี วิดีโอโต้ซาวนะครับ สำหรับเพจด้านหลังนะครับ เพจด้านหลังนะครับของวิดีโอโต้ซาวนะครับเป็นเพจหลุมหลบฝนนะครับ ก็จะเป็น เพจที่สร้างขึ้นมานะครับใช้ปริ้นเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ปริ้นนะครับกัดปริ้นขึ้นมานะครับ เพิ่มความ สัญญาณเสียงที่ดีขึ้นนะครับเรากัดปริ้นขึ้นมานะครับ เดินสะพานไฟอย่างดีนะครับใช้สายลำโพงอย่างดีนะครับ ภายใต้แบรนด์ วี เอ็น นะครับคือวินิตนะครับ วี เอ็น Harmonic นะครับ Music Sound นะครับ วี เอ็น Harmonic Music Sound นะครับคือแบรนด์ของทางร้านวินิตออโต้ซาวด์นะครับ ก็ใช้อุปกรณ์มาตรฐานนะครับทุกขั้นตอนนะครับ ตู้ บี วี นะครับ ไม้อย่างหนานะครับยี่สิบมิลนะครับ อ่า วันนี้ถ่ายคนเดียวมือเดียวนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ กล้องอาจจะวอกแวกนิดหนึ่งนะครับ ก็ ขอโทษนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ มือใหม่นะครับ วันนี้ ถ่ายคนเดียวอยู่คนเดียวนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ยังมองหานะครับ ยัง หาร้านนะครับที่ ถูกใจนะครับ ก็ฝากนะครับวินิออโต้ซาวด์นะครับ เราใช้ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ในการ ขึ้นงานนะครับ ใน การติดตั้งนะครับ ในเครื่องเสียงทุกชุดที่เรา ส่งไปให้ลูกค้านะครับ ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่า power amp นะครับ เรา ก็ใช้ power amp มาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับ preamp อย่างดีนะครับ pre ไมค์คาราโอเกะนะครับ ก็ วันนี้นะครับ สต็อกสินค้าเข้ามานะครับ ก็ประกอบนะครับ เป็นตู้ บี วี นะครับ วันนี้ เตรียมจัดส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้า ช่วงนี้นะครับ เราใช้บริการขนส่งนะครับ นิ่มที่เสียงเอ็กเพรส รับหน้าบ้านนะครับ เพื่อป้องกันนะครับโควิดนะครับ การระบาดของโควิดนะครับ เพื่อ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ห่างกันไว้นะครับ ปลอดภัย จากโควิดนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่โอนนะครับ แล้วก็สั่งกันเข้ามานะครับ ลูกค้าทุกคนโอนเงินทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ไว้ใจทีมงานวินิออโต้ซาวด์นะครับ ขอบพระคุณครับ
สิเลือกไผล่ะ เว้ามาระหว่างสองคน ยอมรับว่าน้องสับสน ด้วยเหตุผลข้อใดสงสัย ถ้าเลือกผู้พี่ผู้น้องก็ดีบ่อาจตัดใจ เลือกผู้น้องก็คิดเสียดายผู้เป็นอายหัวใจหักจริง จังใดสองคนต้องมีหนึ่งคนเป็นเจ้าของใจ มอเตอร์ไซค์ยังซ้อนสามใด แต่เรื่องคู่ใจบ่ได้ดอกนาง บะบัดหาผู้ชายผู้ชายเป็นหยังเมียสองใดล่ะ เศร้าเศร้าน้องอย่าหาว่า เอาผัวสองคนมาอยู่นำกัน เลือกสองคนใดนะบ่ โอ้ยน้อฉันเจ้า กได้ สิเอาน้องเอาอาย มีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งคน